สบายดีพี่น้องยามเช้าเด้อจ้า วันนี้การถือหัวเฮือนแม่หมอนวันนี้ <laughs> ทำความสะอาดพี่น้อง ทำความสะอาดเฮือนครัวมื้อนี้สำละเฮือนครัวเลยแหละมื้อนี้นะ มื้อนี้ ว่าง สำละเฮือนครัว ทำความสะอาดเฮือนครัวย้ายตู้ถ้วย มาทางนี้ ล้างเรียบร้อยล้างหมดละพื้นยังก็ล้างหมด ย้ายตู้ถ้วยมาทางนี้ เรือนครัวแม่หมอน ตัวนี้ก็ ยับมาทางนี้ เป็นได้ใดพี่น้อง จัดแบบนี้ดีบ่ แนะนำมาเด้อแบบใดก็ได้ <laughs> แบบนี้แบบนี้ดีแม่หมอนแนะนำมาเด้อคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ล้างเรียบร้อยล้างตู้ถ้วยล้างเบิด เรียบร้อย สะอาดสะอ้าง ล้างเอาสายยางมาล้างพื้น นี่กระดังไผ่ นี่อันนั้นกระสอบพื้นพี่น้อง กระสอบพื้น นี่อ่างน้ำแม่หมอน แม่หมอนเห็ดสบู่ตกลงนี่แหละ เยื่อเอาสบู่ แขนไปใส่ผักอันนี้ดังกุดไปหนึ่งเจ็บ ไปเป่ายังเป่าอยู่พี่น้อง ยังเป่าอยู่ กวงควง ของน้ำแม่หมอน สวัสดเสวยอาบสวัสดเสวย ตู้ซักผ้าก็เข้าอยู่นี่ ยังหมดแล้วเด้อยังข้างนอกอีกบาทนี่ ที่สำละทางนี้อีกบาทนี่ สำละข้างนอก สิล่างนี่แหละซุ่มนั่นล่างหมดแล้วยังตัวนี้ ทำความสะอาดบ้านมานี่ <laughs> นี่ก็สิพัดเนื้อหมูแช่ไว้ก่อนเพราะว่าใส่สองผิดมันแข็ง แช่ไว้มันอ่อนก่อนเนื้อหมู น้องมนลูกสาวซื้อมาไว้ให้แม่กิน สิกินอันนี้แหละแช่ไว้มันอ่อนจังสิเห็ดดังไฟเมียนอยู่ ล้างถ้วยบาดพี่น้อง <laughs> สบายดีเด้อมื้อนี้การถือหัวเฮือนแม่มอนมื้อนี้ สิล้างนี่แหละ อนามัย อนามัยเฮือนละมื้อนี้นะ เดี๋ยวยังเทิงเฮือนเทิงยังเทิงเฮือนอีกสิเก็บ สัมภาระยังทั้งเทิงเฮือนอีก เพราะนงขาสั่นน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องอย่าว่าอย่าว่าแม่หมอนเด้อ มันสบายเห็ดหันเห็ดนี่ มันฮ้อน นุ่งจังซี่แหละ อย่าว่าแม่หมอนบ่สุภาพเด้อ <laughs> ค่ะมีแต่ว่าแต่มันเสียแท้ๆอยู่หลัง ตกอยู่หลังอัน ตู้ เมียนเฮือนจังเห็น มันบ่เมียนเฮือนก็บ่เห็นมีดบ่เห็นผ้า ซื้อไม่ตลอด โดนๆในอนามัยเธอหนึ่ง อนามัยเฮือนครัวน่ะ เมื่อยมือใด บ่เมื่อยก็เฮ็ด มือใดโอ้มื้อนี้เบาๆแน่บ่เมื่อยปานใดเฮ็ด ตื่นมาแล้วเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ บ่ได้ว่างดอกก็ ปัดคู่มือแหละพี่น้องเฮือนซ่านน่ะ ปัดกวาดคู่มือนั่นแหละ เฮือนเฮามันบ่แม่นเฮือนเวลาบ่แม่นเฮือนนั่น <laughs> มียี่ห้อนะพี่น้อง <laughs> เฮือนแม่มอนเฮือนเป็นบ้านนอกสามสิบปลายปีได้เฮ็ดเฮือนหลังนี้ตั้งแต่เกิดนางอ้น บ้านหลังนี้นะ เกิดนางอ้น เฮือนก็เก่าคนก็แก่ กระปูก็นี่ดองกระปู ดองกระปูขี้เล็ก ดองไว้แต่โดนโดน แต่ว่าสิตำมาหุงกินนะก็บ่มีไผเฮ็ดบ่มีไผกิน เทถิ่มซะ แซ่บแซ่บนัวนัวเลยแต่มันบ่มีผู้กินก็เลยเทถิ่ม ว่าสิดองใส่อันตำหุงหยังนั่นแหละ ตอนไปหาอันปลากับนางหลาอยู่ห้วยพูเอามาดองน้ำปลาเมียน มันก็บ่ได้เสียดอกแต่ว่า มันเก๊กอะ อย่าซะเอาไว้กับบ่มีผู้กินนะ อันนี้ค่ะก็ล้างเมี่ยนอันเนี้ย เอาไว้ใส่ขวดมะเขือ อันนี้คือสิบ่มีนั่นมันหรอปะจักอยู่ใส่โตมัน บ่เห็นโตมันอัน กระปุกอันนี้นะก็เอาไว้ ล้างเมี่ยนบัดย่ามหน่อไม้แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้สมพี่น้อง เฮ็ดไม้สมใส่นี่เมี่ยน ไว้กิน ว่าในข้าวเดชก็ไปเอาอันแม่เป้งหมดแดงให้ มาไว้ มาไว้ใส่ต้ม เมื่อนาที่ซื้อปลาคอใหญ่มาต้ม ต้มปลาคอใหญ่ใส่หมดแดงแม่เป้งคือจากให้ร้านไปหาให้เมื่อวานนี่ ก็ได้หลายเถอะ เท้าเดชพัวนางตุย ใส่ก็บ่ได้ยากดอกใส่ลูกใส่ร้านน้ำมันนี่นะ ลูกหลานอยู่ร่วมกันแต่โดนบ่แม่นลูกแม่นหลานก็ซ้ำลูกซ้ำหลานพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาอยู่น้ำแต่น้อยๆ เบิ่งแย่งกัน ทุกข์ยาก ติดพันกันมาตลอด น้ำบ้านแม่หมอนมันเป็นหินปูนพี่น้องเอ้ย หมอหนึ่งนี่เปลี่ยนหลายหน่วยเลยนะ มันมีหินปูนนะคาบอยู่นี่เดี๋ยวเคาะออก น้ำหินปูน อืม เอาอยู่นี่ ต้มตากแดดเมี่ยน ตากแดดเมี่ยนนะจ๊ะ เขาเขาไปหอยอยู่ใน เดี๋ยวจะพัดหมอ มันนี่สีครึมๆคือฝนสิตกพี่น้องเลย ตกนะกว่าแห้งห้อน ห้อนนี่ห้อนว่าโพด กลางคืนนอนยากนอนเด้อ เล็กปิ้งนี่ก็ ล้างเพื่ออยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ล้างเขาเขาปิ้งแล้วเขาก็มาแช่ มาแช่น้ำ ล้างออก ตากแดดมันแห้ง จังปิ้ง เอาล่างมันก็เป็นอันนี้ มันก็ออกคาบปลาคาบขีนคาบหยังติดอยู่นี่ ล่างออก แล้วถ้าปิ้งก็สบาย มันก็บ่มีหยัง ดำอยู่ดำก็บ่มีหยัง เอาล่างออกเรียบร้อยแล้ว ตากแดดเมียน สำหรับบ้าน สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เอา <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะทำความสะอาดบ้านให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อแม่หมอนเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็เลยถ่ายเฮ็ดให้เบิ่งซะเนาะ ก็ผู้เทื่อก็บ่เคยถ่ายจักเทื่อ เคยเห็นว่าแม่หมอนเฮ็ดหยังอยู่ในเฮือนอยู่ซื่อๆบ่เบิ่งแต่โทรศัพท์ลิ้นแต่โทรศัพท์บ่นะมื้อนี้ก็เลยคิดว่าอะ ทำความสะอาดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะ ตอนล้างตอนยังแม่หมอนก็บ่จักตั้งกล้องแบบใดเนาะเฮาพอเฮาล้างสีดเอาสายยางสีดยามัน มันก็บ่สะดวกในการตั้งกล้องเนาะ ก็มาให้แล้วเสร็จทางนั้นแล้วก็มาให้เบิ่งทางนี้ <laughs> เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนไปก็ด้วยพี่น้องเด้อบาย